สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเขายังคงพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ จนกว่าจะมี Action Market ที่เกิดขึ้นผลปรากฏว่านะครับเป็น Action Market ที่ทำให้ปิดแท่งแดงที่ต่ำกว่าไปนะครับ ลงมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้หากแท่งนี้ปิดแท่งแดงนะครับ ก็จะทำให้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงของเราก่อนนะฮะ ก็ตามระบบไปก่อนนะครับ แต่นะฮะออเดอร์ที่เป็น pattern นั้นก็เดินทางมาแล้วนะครับ ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองออกนะฮะ ส่วนสัญญาณในระยะใกล้นะฮะ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึง แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะฮะ ก็มีอยู่อีกในระดับไม่เยอะแล้วทีเดียวก่อนที่จะถึงจุด over นั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นรูปของอยู่กับศูนย์อยู่นะครับ เป็นเนินเล็กๆเท่านั้นนะครับ ก็ดูแล้วนะก็เดินทางมาแล้วได้หลายเดือนเลยทีเดียวนะฮะ ก็ ยังคงเป็นรูปหลุมๆเนินๆเล็กๆเท่านั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ประกอบกับนะฮะ ยังอยู่ในเส้นจิตวิทยาของเราอยู่นะฮะ ก็คือเป็นเส้นสีแดงนะฮะ ส่วนตลาดนะฮะ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอาจจะแข็งแรงบ้างมา 2-3 วันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วนะฮะ ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบกำลังจะ confirm เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับนะฮะ ในระยะใกล้ก็อาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ หลังเอฟเฟกนะฮะ หลังเอฟเฟกนั่นเองนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ เล็กๆเท่านั้นนะฮะ ไม่มีแรงนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 9 แท่งก็ประมาณแค่ 1,000 กว่าจุดเองนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะ บอกว่าขอให้เขาพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน แล้วให้เขาเดินทางที่ถูกต้องผลปรากฏว่านะครับ หลุดจากเส้นแนวจิตวิทยาลงไปแท่งนี้เป็น Action Market นะครับ ถ้าเราไม่รวมแท่งนี้ก็เอากราฟมาต่อกันกราฟก็ยังคงอยู่ในกรอบอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนไกลเลยทีเดียว นะครับทีนี้นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับหรือเรียกว่าเบรกเด้งนั่นเองนะฮะขอคือ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะครับเป็น supply effective expansion นะครับคือเอฟเฟกที่เกิดจากแรงกระชากของกราฟนะครับแบบนี้นะฮะก็หากเขายังคงเบรกแรงอย่างนี้นะครับเขาก็จะกลับขึ้นมาจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้ที่เกิดจาก Action Market เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นหลุมเล็กๆนะฮะก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงตาม action ที่เกิดนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่ แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็จะลดลงนะฮะลดลงบ้างเราเรียกว่ากลไกของตลาดนั่นเองยิ่ง time frame เล็กก็จะยิ่งเห็นได้ชัดนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ตอนนี้กำลังเกิดเอฟเฟกนะฮะเรียกว่า supply effective expansion ก็คือมีการปิด position ของฝั่ง sell เล็กๆที่มีเกิดตั้งแต่เมื่อวานหรือวันก่อนมาก่อนนะครับแบบนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับนะฮะแบบตรงนี้นะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาเป็น รอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้ก็จะลงได้อีกชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ เป็นเช่นนั้นจริงๆตามที่เราคาดการณ์นะฮะก็เป็นการจบรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market แต่ 2 แท่งนี้เป็น Action Market ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะก็ดังนั้นนะฮะ อันเนี้ยนะครับก็เป็น Action Market ส่วนอันนี้จะเป็น Effect นะครับ Effect ก็คือแผนนโยบายในการเดินทางต่อนะครับทำให้ พฤติกรรมของกราฟนะครับเคลื่อนที่ด้วย การตัดสินใจของนักลงทุนนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะส่วน ในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงนะฮะแต่ยังไม่ลงเยอะสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะฮะก็ยังขอ ดูอีกนิดนึงนะฮะดูรอบสัญญาณที่ชัดเจนก่อนนะครับอาจจะเกิดนะฮะมีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งกรอบแบบนี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตรงนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขากำลังถูกการพักตัวอยู่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงขายนะฮะตอนนี้แรงซื้อโทษทีนะฮะแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับสำหรับ action วันนี้นะครับ ก็จะเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับที่เป็นหมวดที่2นะฮะโทษทีเป็นหมวดที่1นะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนั่นเองนะครับผลปรากฏว่านะครับก็ผลคาดการณ์ไม่ใช่ผลปรากฏว่านะผลคาดการณ์นะครับทำให้นะฮะ ปัจจัยที่คาดการณ์นั้นนะครับทำให้เกิดการสวนทางกันนิดหนึ่งนะฮะก็ทำให้นะฮะ ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการผันผวนในระดับหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อวานนะฮะเป็น Action Market นะครับที่เป็นปัจจัยกระทบหมวดที่2นะฮะเมื่อเป็นหมวดที่2นะครับก็จะทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นเดินทางเป็นเทรนด์นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับส่วนวันนี้ปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นหมวดที่1นะฮะก็จะไม่ค่อยมี นะฮะมีตัวเลขที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นเอฟเฟกมากกว่านะครับส่วนพรุ่งนี้นะฮะเป็นข่าวที่เป็น non-farm นะฮะเป็น non-farm ก็คือเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1ผลการคาดการณ์ว่านะครับจะเป็นผลดีกับค่าเงินดอลลาร์ดังนั้นนะครับเราจะพอนะฮะวางแผนในการเทรดใน time frame เล็กๆแบบนี้อาจจะมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับอาจมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะเกิด demand โทษทีนะฮะอาจจะเกิด supply zone นะฮะเกิด supply zone อยู่บริเวณนี้นะครับทีนี้เรามาดูว่านะฮะ supply zone อยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ supply zone อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดส่วนSL zone นะฮะ SL zone เราให้อยู่สักประมาณแถวนี้แล้วกันนะฮะอยู่ SL zone นะครับจากราคาปัจจุบันขึ้นไปก็อีกสักประมาณ 2,000 จุดเราจะเห็นได้ว่านะครับทั้ง SL zone และ supply zone นั้นนะครับ มีโอกาสพอๆกันดังนั้นนะครับอัตราความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับจะต้องดู action นะว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินพวกนี้นะครับส่วนใหญ่นะฮะมีแนวโน้มไปทางไหนนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับเรื่องจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนว่านักลงทุนเขาคิดจริงๆเหรอนะครับว่านะฮะ ตัวเลขที่ออกตัวเลขที่คาดการณ์นี้นะครับมันจะออกมาจริงๆอย่าลืมนะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนอะไรนะครับฤดูไหนนะฮะข่าว Non-Farm เป็นแบบไหนบทที่1เลยนะครับสำหรับคนที่เรียนมาแล้วนะครับนะฮะห้ามลืมเด็ดขาดนะครับติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะฮะ ปัจจัยกระทบต่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากมายแล้วนะครับดังนั้นการวางแผนวันนี้ก็จะคงเบาๆหน่อยเพราะว่าเป็นวันหลังเอฟเฟกต์นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเสาร์นี้นะฮะเรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับก็ยังไม่จบนะครับเรื่องนะฮะจิตวิทยาการเทรดเรื่องนะครับนะฮะ ปัจจัยที่ทำให้เทรดเดอร์โดยรวมนะฮะก็ตัดสินใจกันยังไงนะครับและจะส่งผลต่อพฤติกรรมของกราฟแบบไหน นะครับนะฮะแบบนี้นะฮะก็คือจะเป็นโครงข่ายต่างๆในแนวคิดในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนั่นเองนะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ